ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะใส่แค่เกลือ คั่วอย่างเดียวนะคะไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่อะไร ตั้งแต่มาอยู่ภูเก็ตเพิ่งได้กินนี่แหละค่ะ นี่ตัวอวบเลยจ้า นี่จ้ะ เกือบไม่ได้กินเลยค่ะ นี่เพราะว่า เขาไม่ได้บินมาตอนช่วงค่ำค่ะเขาบินมาตอนที่ คนธรรมดาเขานอนไปแล้วค่ะแต่ Weemon Bansuon นอนไม่ค่อยหลับทุกคนเสร็จแล้วค่ะ แมงเม่าคั่วอุ้ยแมงบัน นี่ได้อันนี้มาตัวหนึ่ง จ้ะ แมงจีนูนใหญ่ ขอชิมก่อนนะคะ อืมอร่อย อร่อย คนชอบกินแมลงเนาะ จ้ะ ขอใช้มือนะคะทุกคน รวบใส่ปากก่อน นี่จ้ะ นี่อะไรนี่ นี่ตัวอะไร เดี๋ยว อันนี้เป็นแมงเม่าหรือเป็นมด เอาออกก่อน แบบนะคะทุกคน สวยต่อจ้ะ <laughs> เฮ้ยเกือบไม่ได้กินของชอบ นี่จ้ะตัวใหญ่ๆเลย อืม มันดีแท้ รวบนะคะรวบรวบใส่ปาก อืมจ้ะ มานะคะทุกคนมากินด้วยกัน แซ่บๆค่ะ ของโปรดเลยแหละ อืมมันๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ Das ist lecker. Das ist große Termite. Gebraten. Mm, sehr lecker.